มาดูนะครับนะ สามทหารเสือชุดใหม่ ใสไรกว่าเดิม อันนี้ สาขาวครับ สามโลสอง อันนี้เขียวเรา สองโลแปด นี้มะนีแดงครับไอ้มะนีแดงครับนะ มะนีแดงนะครับนะ อันนั้น สาขาวครับนะวัยรุ่นเนี่ยก็ครับนะหนุ่มๆเนี่ยครับนะ ไก่จะแปดเก้าเดือนนะครับนะ ไม่เกินสิบเดือนนะครับนะ ตัวนั้นนะไก่หนุ่มนะครับนะตัวใหญ่ครับนะสามโลสองครับนะ สาขาว สูงยาวเข่าดีครับ เขียวเราครับนะ อันนี้สองโลแปดครับนะ สองโลแปด มะนีแดงนะครับนะสองโลแปดเหมือนกันครับนะ สองโลแปดเหมือนกันครับนะ สองโลแปด วันที่ยี่สิบติดคู่แล้วครับนะ มันดีแดงนี่ติดคู่แล้วครับนะ โอ้ขอลาไปเพียงเพียงเท่านี้นะครับนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ